เอาละครับผมท่านผู้ชมครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ช่อง AHLEXTH นะครับผมเกม FIFA ONLINE4 ครับผมทุกคนเช่นเคยครับผมฟูลทีมงบน้อยคลิปนี้ก็ 10,000M นะครับผม 1,600M นะครับเป็น BWC เดี๋ยวเข้าไปดู Transfer Market ก่อนBWC นะครับ Best of World Cup นะครับผมปีนี้ 11 ผู้เล่นผมเลือกมาที่จริง FP มันเกินมันต้องลดไปตัวหนึ่งนะ มันต้องลดไป2ตัวดิแบ็คซ้ายแบ็คขวานะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่าเราจะได้ตัวไหนบ้างนะครับผมตามตำแหน่งเลยแล้วกันนะครับผมปีกซ้ายปีกขวานะครับใช้เป็นโรนัลโดกับเดอร์เคานะครับผมหน้าตัวเป้าเป็นลูคัสพอดอสกี้นะครับเลือกมาเพราะอยากเล่นล้วนๆเลยนะครับไม่ได้มีตัวเมตาตัวทุกคนนิยมอันนี้ไม่รู้เลยนะว่าปีนี้นิยมเล่นตัวไหนนะครับแล้วก็เอาตามที่งบพอแล้วกันนะครับผมเริ่มที่ตัวแรกครับผมลูคัสพอดอสกี้นะเลือกเป็นบวก1พอแล้วกันนะไม่ได้แพงไปหรอกนะเพิ่มอีกประมาณ 500M นะครับหน้าตัวเป้าครับ ปีกซ้ายสเตียโนโรนัลโดน่าจะเล่นปีกขวาได้แหละนะครับถนัด2เท้ามั้งไม่ได้ไม่ใช่ด้วยถนัดเท้าเดียวนะโรนัลโดปีนี้ ลืมดูพลังแฝงเลยเมื่อกี้โอ้พลังแฝงเดอเขาได้รับมาเจ็บยากมีอันเดียวด้วยนะแต่ไม่เป็นไรเราอยากเล่นเราต้องเลือกครับ โรนัลโดครับบวก1บวก1โอเคไหมเนี่ยราคามันเกินกันที่ 200M เองนะบวก1พอแล้วกันนะ มันน้อยไปว่ะ stat อะบวก2แล้วกันนะ หลายใจว่ะ <laughs> บวก2กันห่างกันแค่ประมาณ 200M นะเดอะเขาครับมีแค่บวก2ตัวเดียวครับ มี2ตัวนะจัดไปครับกลางตัวรุกครับผมเป็นเมซุตโอซิลนะมีบวก2ตัวเดียวด้วยครับจัดไป ไม่ต้องดูอะไรมากมายครับพลังแฝงก็มียิงปั่นโค้งได้ดีนะสร้างโอกาสให้เพื่อนครับเลี้ยงบอลหนีเวลา 1-1 ได้ดีเดี๋ยว stat โดยรวมค่อยเข้าไปดูตอนเอาลงทีมทีเดียวนะครับ กลางตัวรับครับผมเป็นมัสเคราโน่ครับ ตังพอไหมเนี่ยเหลือ 3,500 แล้ว โอ้ป๊อกบาร์ไม่ได้แล้วดิ กองหลังครับ ริคาโด คาวาโยครับจัดมาก่อนเลยครับ แล้วก็แฮร์รี่แม็กควายครับ2ตัวนี้เซนเตอร์ครับ เหลือกลางตัวรับแล้วก็ผู้รักษาประตูแบ็คเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลังนะเดี๋ยวต้องเอาเข้าทีมก่อนเดี๋ยว หากองกลางก่อนกองกลางตัวรับนะครับ ป๊อกบาร์ไม่มีขายครับเป็นตัวนี้แล้วกันนะทุกคนกัตตูโซ่ครับน่าจะใช้ได้แหละไม่ได้ช้าสักเท่าไหร่นะครับถูกด้วยนะ 400M ครับความเร็ว 99เปอร์ตี 101นะไม่ได้ต่างกันมากนะพลังแฝงก็มีปอดมีเข้าปะทะได้ดีครับสำหรับ กาตูโซ่นะอันนี้ก็คล้ายๆกันนะแต่อันนี้มียิงไกลครับไม่เป็นไร เอากาตูโซ่มาแล้วกันนะบวก1พอครับ ไม่บวก2ไปเลยดีกว่าวะ บวก1 stat น้อยไปครับ 500M ครับ ห่างกันแค่ 200M เนาะโอเคขายเปริซิตออกครับผมอีวานเปริซิตขายออกได้ตังค์เพิ่มมา 1,800 ครับก็เงิน M เป็น 3,000M นะครับผมมาดูกันว่า จะได้แบ็คเพิ่มหรือเปล่านะประตูก็น่าจะไม่ได้แล้วแหละนะประตูต้องเอาออกด้วยนะเอากูตัวแล้วกันมันจะถึงจะได้แบ็คด้วยนะลูกสาวประตูมันก็ EP 19มันก็ไม่ลดอะไรไปเยอะลดไปแค่3ไอ้เหี้ยเลือกยากแล้วทุกคน เดี๋ยวผมขอเลือกแป๊บหนึ่งโอเคตามนี้แล้วกัน โทบี้เดเบเรลครับผม บวก8เอาไปเล่นแบ็คแล้วกันนะน่าจะได้อยู่แหละ ความเร็วไม่มี <laughs> สปีดต้นก็ไม่มี ชิบหายแล้ว อ่ะ ตามนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับฟูลทีม BWC นะครับ เดี๋ยวมาดูปีกซ้ายปีกขวาครับผมเป็นเดอะเขานะครับผม แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับโรนัลโดค่อนข้างเร็วนะครับ ถนัด 5-4 นะ ตัวนี้ 5-3 นะ เดอะเขานะครับผม พลังแฝงก็โอ้โรนัลโดเยอะมากนะครับ ตามนี้เลยนะ ไม่ขอพูดมากอะไรนานนะครับ 5 ดาวด้วยนะ แล้วก็ลูคัส ปอรอสกี้นะครับ ใช้งบไปประมาณ 10,000 M นะทุกคน ลูคัส ปอรอสกี้ครับ ประมาณนี้นะ พลังแฝงมียิงไกลได้ดี ยิงปั่นโค้งนะครับผม ยิงไซด์ก้อยมาเต็มครับ กลางตัวสำหรับ ค่าคุณสมบัตินะครับ พลังแฝงครับ มี power header นะสำหรับแม็กควายครับ แต่ริคาโด คาร์บาโยไม่มีนะ โอเค ตามนี้ครับผม เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับผม มาดูกันว่าปี BWC เราจะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ว่าชนะดิ จะสามารถเล่นได้ดีเท่าที่คาดหวังไว้หรือเปล่านะครับผม อย่างเช่นเคยครับ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับผมทุกคน ไป โรนัลโด โอ้โห
คริสเตียโนโรนัลโด
โรนัลโดไม่เติมเลยครับ
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว
โรนัลโดแบบยืนรอบอลเลยอะ ปีนี้เป็นปีที่เล่นตำแหน่งปีกนะ ไปดิ
เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
ลูคัส ปอร์กี้ไปดิ เติมหน่อย โอ้โห ไม่เติมเลยอะ
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
เจนนาโรกาตูโซ
ไปกาตูโซ โอ้โหชนคาน
แล้ว บอลโอ้โหพุ่งชนคานครับ
เหมือนจะไม่ดีนะ
ลูคัส โพดอลสกี้
โรนัลโด
และเขาก็ยิงเลยครับ
โรนัลโดโอ้โหถามจริง
โอ้โหแล้วดูครับเขาปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยไปเลยครับ
ยิงอะไรของเขาวะเนี่ย AI ดีจัด เบียดไม่ได้เลย โรนัลโด เอา เฮ้ย ได้อยู่ เดี๋ยวเขาไปดิ
เดอะเคาท์
เดี๋ยวเขาปั่นโค้งๆไปดิโอเค
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
โอ้โห ใส่เบอร์7 แทนโรนัลโดด้วยนะ <laughs>
แล้วครับเป็นประตูตีเสมอไปอีกครั้ง
ไปไหนละจ๊ะ ตัวรถ FP กูเอาเรื่องวะ เอ้ย
คริสเตียโนโรนัลโด
โอเคโอ้โห โอ้โห โอ้โห
เขาพาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับ
เดี๋ยวไปเร็วโอเค ไป เดี๋ยวเขาวิ่งช้าหน่อย ไม่เป็นไรทันอยู่
พยายามที่จะถ่ายบอลออกไปทางด้านข้างของสนามตลอดนะครับกะจะเจาะเข้ามาจากริมเส้นเนี่ยแหละครับ
กาตูโซ โอซิล
โอซิล
โอ้โห ไปไหนละจ๊ะ
สองคนที่ปรีเข้าไปหากันครับ
ตัวนี้ดักอะตัวนี้ดักหมดอะ
ยอมกันเลย
เอาเรื่องอยู่นะ ตัวรถ FP ของผมเนี่ย
อาเวียมาเชลโน
ไปแล้ว โรนัลโด เติมอยู่
คริสเตียโนโรนัลโด
โรนัลโด เติมอยู่ โรนัลโด เติมอยู่ เอายิงดิ โอ้โห เอ้ย ได้จุดโทษเฉย <laughs> โอ้โห ต้องขอบคุณคีย์บอร์ดเลยครับจังหวะนี้ <laughs> มันกดยิงไม่ติดครับ โอ้โห แล้วได้จุดโทษเฉย
โอ้เป็นการเซฟ
เอ้าชิบหาย งงเลยจังหวะนี้ เฮ้ย มันไม่ได้ออกจากกรอบเลยนะเพื่อน
ชาก้า
วงมันอยู่ในกรอบเลยนะเมื่อกี้ ยิงแบบเฉียบๆเลยนะ กินมุมเลยนะ
ครับสถานการณ์ตอนนี้ยังไว้ใจไม่ได้นะครับพวกเขาต้องพยายามครองบอลให้มากขึ้นครับแล้วก็พยายามหาโอกาสให้กับตัวเอง
ไม่เข้านะ <laughs> อเล็กถึงกับงงครับ ไปลูคัสโปรกี้เอาใหม่
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
เอาใหม่เพื่อน
และลูกนี้ยิงเลยครับ
โอเค โอ้โห
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
โอเค ดียังแก้ตัวได้ครับ อุตส่าห์เลือกมายิงจุดโทษนะ ไอ้วงกลมเมื่อกี้ไม่ได้ออกไปนอกกรอบเลย
ไปได้ครับ บอล จะพุ่งไปถึงเลยครับ
ยังยิงไม่เข้า
เฉียบครับ
เป็นไปได้ไงอะไรวะเนี่ย
จบประตู
สต็อปอะไรอีกวะเนี่ย แต่ก็ยังดีแหละที่พี่แกแก้ตัวได้ ยิงเข้าอยู่ ถ้าไม่เข้าเมื่อกี้จะโกรธมาก <laughs> หลุดเดี่ยวด้วย
เกมกันได้ดี แต่เขาพยายามที่จะโอ้โหไปถึงบอลก่อนนะครับแต่ก็ได้ล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
อ้าว มันก็เล่นไปแล้วก็ ปล่อยเล่นไปดิ จะมาย้อนมาล้ำหน้าทำไมล่ะ จะสวนกลับอยู่แล้วเมื่อกี้
ฮาเวียร์มาเชราโน
เป่าไม่รู้เรื่องว่ะกรรมการเนี่ย ไม่จ้างเลยนะ กดออกเลย ฟีฟ่าไม่ต้องจ้าง ไปอีกแล้ว ลูคัส โพดอสกี้
และจังหวะนี้เขาได้ลุยเลยครับ
โอ้โหติดขา โอ้โห เซฟอีก
เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับ
โอ้โหเรื่องว่ะ
ก้า
ล้ำหน้า
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
ไม่ล้ำด้วยเซฟได้เฉย <laughs> กูตัวกู นึกว่าล้ำ โล่งๆขนาดนี้ โอ้โห ชิบหายแล้ว เอ้ย ส่งคืนเฉย ไปเพื่อน โอซิล โอซิลเล่นไม่ค่อยเท่าไหร่วะ เดี๋ยวไปเจอแมตช์2ครับทุกคน ลองสลับตำแหน่งกันดูบ้างครับ เผื่อเล่นได้ดีครับ โอเค ไป ฉลุย โรนัลโด
คริสเตียโนโรนัลโด
โรนัลโดโอ้โห
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
มาง่ายเกิน 1 นาทีครับ <laughs> ทำประตูได้แล้วครับ สลับตำแหน่งกับ ลูคัส โพดอสกี้ นะครับ
ตรงนี้เป็นการออกสตาร์ทเกมที่สวยหรูเหลือเกินครับและก็เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมเอามากๆนะครับเพียงแค่การลองยิงครั้งแรกเท่านั้นครับเป็นประตูขึ้นนำไปแล้ว
เขาไม่เข้าบอลนะเขาวิ่งไปปิดโรนัลโดนะ เราไม่ล้ำด้วยครับ หาช่องดีมาก ขนาดปีนี้เป็นปีที่เล่นปีกนะทุกคนไม่ใช่หน้าเป้านะโรนัลโดนะ เอาไปเล่น พอไปเล่นปีกจริงๆอะ ไม่หาช่องอะไรเลยครับยืนเฉยเลยอะ
คริสเตียโนโรนัลโด
แต่เป็นปีที่เล่นปีกนะแลกทำไมวะน่ะ
ฮาเวียร์มาเชราโน
เฮ้ย อย่าวาร์ปดิ เพื่อน
เขาแย่งบอลไปได้สวยครับ
กำลังเล่นสนุกเลย
จอห์นสโกลส์คริสเตียโนโรนัลโดไรอันกิกส์
ชิบหายแล้ว แต่จริงๆมันเปิดแล้วโอ้โห
โอ้เป็นโอกาสทอง
คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้แบบลูกแบบนี้อีกแล้ว
ลูกนี้เป็นประตูครับ
เสียลูกแบบนี้บ่อยมากครับทุกคน โรนัลโดเหมือนกันครับ อันนี้น่าจะเป็นฟูลแมนยูมั้ง มีแรนกิก มีโรนัลโด วานบิสซาก้า
เบ็คแคมคริสเตียโนโรนัลโด
ไปไหนล่ะ คาร์วาโย
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
โอ้ โอ้โอ้
เจนนาโรกาตูโซ
my god ไม่เข้าบอลขอยิงหน่อย
นี่เยี่ยมมากครับ
โอซิล
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็น
ปั่นหน่อยละกัน โอเค เอ้าเพิ่ง 2-1 เพิ่ง 24 นาทีเองเพื่อน หลุดดอหรือยังไงอะ เมื่อกี้เห็นแบบเซิร์ฟมันกระตุกกระตุกอยู่นะ เขาน่าจะหลุดนะ โอเค แมตช์ต่อไปครับ กดเริ่มใหม่อีกแล้วกู
โอซิลแล้วครับ
โอ้โห ปั่น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บอลใกล้ตัวไป
ที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ
เอ้ย เอ้า มันเตะออกเหรอ ขอหยุดเกม อย่าออกอย่าบอกนะว่าออกอีกเนี่ย
เข้าสกัดกัดแล้วก็เร็วเลยนะครับออกไปครับ
ยังไม่ได้เล่นเลยอะไรครับเนี่ย <chuckles> เอ้า เฮ้ย ยังไม่ได้เล่นเลยเพื่อน เกลียดกดใหม่ครับทุกคน ไม่ใช่อะไรนะ
มีตัวประกบเข้ามาครับ
โอ้โห เกือบโดนแล้วเปิดเกมมา
ได้สวยมากครับแล้ว
เหนื่อยแล้วทุกคน เหนื่อยกับการกดเริ่มใหม่แล้ว กดออกจนนักเตะผมฟอร์มตกแล้วอะตอนเนี้ย ต้องซื้อจอยมาเล่นแล้วไหม โอเค คาโบโย
โอซิล
เอ้า
มาแล้วครับเขาลองลุ้นแล้วครับ
เอ้า โอ้โหกดยิงไม่ยิง เกือบไม่ได้ประตูอีกแล้วทุกคน
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
กดปั่นแล้วนะ โอ้โห เกือบไม่ได้ครับ โอเค แต่ก็ได้อยู่ครับ กดไม่ติดอีกแล้วนะ เกือบพลาดอีกแล้วนะ เกือบพลาดโอกาสทองไปอีกแล้วนะ
มิเชลบัลลัก
โอ้ คีย์บอร์ดกู โอ้โห เรียบร้อยเลย
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
เฮ้ย
และลูกนี้ยิงเลยครับ
เฮ้ย เซฟได้เฉยครับ ทิโบกูตัวส
ฮาเวียร์ มาเชลโน
ไปแล้วโรนัลโด
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
โรนัลโดโอ้โหไม่เข้า
แล้วก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ และเขาก็ยิงเลยครับ
โพรอสกี้ยิงด้วยขวา อื้อหือ
นะครับตอนนี้พวกเขาต้องการประตูขึ้นนำครับ
ไม่ใช่ข้างถนัดครับแต่ลองยิงดูครับ
เพื่อที่จะลดความกดดันฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ
เผื่อได้ไงเผื่อฟุกไงเฮ้ยเอาโดมาเล่นหน้าเป้าก็เล่นดีอยู่นะทุกคนเนี่ย หาช่องดีอยู่นะแต่เอาไปเล่นปีกไม่ไหวครับ
โรนัลดินโญ่
แต่ที่จริงอ่ะปีนี้มันเป็นปีเล่นปีกนะ
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
เอ้า วิ่งผ่านบอลไปเฉยๆเนี่ยนะ
และจังหวะนี้
โอ้โห กูตัวช่วยเซฟอีกแล้วครับ
ได้
เข้าอีกไหมเนี่ย หือ
ลูกนี้ครับกองหลังสามารถที่จะตัดบอลไปได้นะครับโอ้โหถ้าเกิดลูกนี้หลุดไปได้มีโอกาสลุ้นประตูทันที
โอ้โห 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 ไปเด้อเขา สวนกลับ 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 สวนกลับ
ลูคัส โพดอลสกี้
สวนกลับ โอเค
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
โอ้ โห ว่าจะไม่ได้ประตูซะแล้ว
เบ็คแคม มิเชลบัลลัก
คาโบโยเอาอยู่โอเคเอ้า
กองหลังก็ยังยกขาสกัดไว้ได้ครับ
ไม่มีใครเอาบอลเลยเหรอ อย่าเพิ่งหมดนะ
ครับ ส่งขึ้นไปครับ
อย่าเพิ่งหมดนะ
ทีมจะเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ
อย่าเพิ่งหมดนะ
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
อย่าเพิ่ง โอ้โห ไม่เข้า
ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ
เมซุตโอซิล อะไรครับเนี่ย
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ เอาละครับและลูกนี้ยิงเลยครับ
โอ้ ไม่เข้าอีก เฮ้ย ไม่ล้ำด้วย นึกว่าล้ำ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับปี BWC นะครับ ก็ถือว่าโอเคอะเล่นดีอะแต่อัลโดมาเล่นตำแหน่งหน้าเป้าอาจจะเล่นดีมากนะครับ แล้วก็โปลสกี้เนี่ยเป็นกลางรุกเนาะหรือหน้าต่ำอะไรเงี้ยนะครับ จะเล่นดีมากเลยนะครับ โอเค ตามนี้เนาะสำหรับฟูลทีมปี BWC นะครับ ก็ตัว MVP ก็ยกให้โปลสกี้เลยนะ ไม่มีใครแทนเลยนะ โอเคเลยนะลูคัสโปลสกี้นะครับผม ตัวที่ชอบเลย MVP เลยสำหรับคลิปนี้ใครชอบตัวไหนในคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะทุกคนสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบใจลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครไม่ชอบกดไม่ชอบมานะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เช่นเคยครับผมคลิปนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว